สวัสดีครับพี่น้องป้องปายชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ หลังจากที่ฝนฟ้าคะนองหรือพายุเข้ามา สองสาม มื้อฝนตกแห้งๆคอกเป็ดกะมันจืดมันแฉะนะครับเริ่มมีกลิ่น มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมา หาวิธีดับกลิ่นคอกสัตว์กันนะครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าเฮ็ดแนวใด นะครับจากที่เรียนรู้มาจากการที่เบิ่งช่องนั้นช่องนี้มานะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาใส่นี่แหละครับน้ำส้มควันไม้นะครับ ผมใส่น้ำส้มควันไม้นะครับผสมกับ น้ำเปล่านะครับหนึ่งขุเลยผมใส่หนึ่งขุนะครับ เทน้ำส้มควันไม้ลงไปนะครับ กะประมาณจักหนึ่งฝาครับผม น้ำส้มควันไม้เทแล้วก็ คนจักหน่อยนึงนะครับ มีพิเศษอีกหน่อยนึงก็คือว่าผมเอาจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมหมักไว้นะครับ นะพี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนำ นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่า เฮ็ดเองตากแดดเองนะครับเทลงไป นะครับเทประมาณสัก นี่แหละครับ กะเอาบ่มีปริมาณตายตัวนะครับเทลงไปแล้วก็คนคนคน คนแล้วเขาก็สิ เนี่ยครับตักใส่ ป๊อกกี้นะครับสองลิตร แล้วก็ฉีด พ่นไปนำคอกสัตว์นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปฉีดน้ำกันเลยครับผม ครับนี่แหละครับคุณสมบัติของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพิ่นก็สิไป อยู่ในดินแม่นบ่ครับเพิ่นลงไปอยู่ในดินเนาะแล้วเพิ่นก็สิไปกินพวกแบบว่า ของเน่าของเสียพวกขี้เป็ดขี้หยังนี่ครับที่มันส่งกลิ่นเหม็นเพิ่นก็ซอย ย่อยสลายนะครับให้มัน บ่มีกลิ่นเพราะว่าเพิ่น มักของเน่าของเสียนะครับแล้วก็ กลิ่นของน้ำส้มควันไม้นี่ก็สิไปซอยดับนะครับซอยดับกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวได้นอกจากที่ผมอ่านมาจากที่พี่ๆหลายท่านเพิ่นเพิ่นบอกนะครับผมก็เอามา ดัดแปลงใส่นำคอกสัตว์เจ้าของนะครับเป็นการเริ่มต้น เพราะว่าผมก็เพิ่งมาหัดเฮ็ดเกษตรหัดเฮ็ดเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ต่างๆนะครับเพราะว่าผมก็ หนีออกจากกรุงเทพมาครับจากกรุงเทพสู่งานสู่การมาคักแล้วก็เลยมาอยู่บ้าน เฮ็ดตามภาษาครับค่อยๆเบิ่งค่อยๆอิหยังของเอื้อยๆอ้ายๆเพิ่นพาเฮ็ดก่อนหน้านี้นะครับตามช่อง YouTube ต่างๆก็ขอบคุณหลายๆช่องที่ให้ความรู้ดีๆมานะครับก็ขอบคุณ หลายๆคนนะครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณหลายๆครับ